คลิปนี้นะครับผมจะไปแกล้งพี่หนูนากับพี่แมนนะครับทุกคน
ให้เข้าไปหาที่นัดไว้อะค่ะ
นัดอะไรจ้าพี่แมนจ๋า นัดอะไรจ้า
เฮ้ยแต่พี่รู้สึกเมื่อยจังเลยอ่ะนวดให้พี่หน่อยได้ไหม
ตรงไหนคะ
วันนี้มันเจอพี่หนูนาไม่เป็นไรหรอกเรา
แมนทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็ไม่เห็นจะทำอะไรก็น้อง
ทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
นะ ก็น้องเข้ามาเนี่ยแตนมาตอดพี่
วันนี้มันเกิดนะ พี่แมนก็กินมันเกิดกับน้องไปเลย
เฮ้ยพี่หนูนาผมแกล้งเล่นพี่เฮ้ย สวัสดีครับผมบ่าวอามตอกสดนะครับทุกคนและในคลิปนี้นะครับผมจะไปแกล้งพี่หนูนากับพี่แมนนะครับทุกคนในคลิปวิดีโอหลายๆคลิปเนี่ยมีคน request มานะครับให้ทำคลิปแกล้งครอบครัวพี่หนูนาหน่อยทั้งใน inbox ใน TikTok ใน YouTube ใน Facebook นะครับโหต้องทำให้สักคลิปหนึ่งและในวันนี้ครับก็เป็นวันเกิดของพี่หนูนาด้วยนะครับก็ถือโอกาสไปเซอร์ไพรส์และตอนนี้ผมน่ะได้นัดใครคนหนึ่งไว้นะครับขอไม่พูดกันแล้วกันนะทุกคนซึ่งแผนการแกล้งในวันนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่หรือครอบครัวบอกได้เลยว่าล้าวฉานล้าวฉาน บอกได้แค่นั้นแหละว่าแกไม่รอดแน่พี่แมนน่าจะตุยวันนี้นะครับทุกคน let's go เรื่องเล้าฉานไว้ใจผมครับคลิปนี้ดูมาความบันเทิงอย่าดราม่านะทุกคนเดี๋ยวเราโทรเช็คของกันเลยนะครับว่าสาวๆที่ผมนัดไปเซอร์ไพรส์พี่แมนเนี่ยจะขนาดไหนนะครับฮัลโหลครับวันนี้พร้อมเต็มระบบไหมครับ
หวานเจี๊ยบ
อาบน้ำล้างรอเลยครับกำลังไปครับ ไปครับไปหาสาวๆที่ผมนัดไว้กันครับทุกคนบึมบัมซัมเบ้ let's go อุ้ย ผมลงเช็คของนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับอันนี้คือพร้อมเลยใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะชื่อกันชีนะคะ
นี่คือเพื่อนผมสมัยเรียนนะครับคือตอนนี้มาไกลแล้วผมแม่งโคตร drop เลยว่ะข่าวจริงพร้อมใช่ไหม
พร้อมค่ะ
รถอาจจะสภาพเย็นๆหน่อยนะคือ
โอเค
ไปรับสาวๆนะครับ
ค่ะ
<laughs> กูโดนแน่เลยว่าเดี๋ยวให้โทรหาพี่หนูนา ขออนุญาตนะครับพี่หนูนาโอเค โทรละไปเปิดลำโพงเลย
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ
จ้า
ใช่พี่หนูนาไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอดีอันนี้เป็นงานที่คุยไว้อะค่ะบ่าวอามให้เข้าไปหาที่นัดไว้อะค่ะ
นัดอะไรจ้าพี่แมนจ๋า นัดอะไรจ้า
นัดอะไรบอกอามคุยอะไร บอกอามคุยอะไรครับ
พอดีเข้าไปวันเกิดพี่ใช่ไหมคะ
อ๋อมาเลยครับมาเลย
อ๋อโอเคค่ะพี่เดี๋ยวหนูใกล้จะถึงแล้วนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
พี่หนูนาครับผมขอโทษนะครับพอดีว่า FC เขา request มาแบบนี้นะผมจัดให้แล้วนะครับ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะครับคือแกล้งขำๆนะแต่ไม่รู้ว่าพี่หนูนาพี่แมนเขาโกรธกันจริงว่าแต่พี่เสียงพี่หนูนาเมื่อกี้คือแบบเหมือนจะโกรธแล้วนะพร้อมนะ
แอบเบอร์อยู่นะ
จับมือหน่อยโอเค <laughs> ลุยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปส่งน้องกันชิไว้ที่บ้านพี่แมนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราส่งสาวๆน้องกันชี่ลงไปแล้วนะครับโชคดีนะครับ เราจะดูแลความปลอดภัยให้กับเขานะครับเพื่อนๆโอ้โหแล้วดูดิ โอ้ Oh my god พี่เอากล้องไปพี่เอากล้องไป คือตอนนี้พี่แมนแก รับหน้าอยู่นะครับคือตอนนี้นะครับเราได้บีบก่อนนะครับเพราะว่าพี่หนูนาแกอาบน้ำอยู่นะครับเพื่อนๆพี่เอากล้องให้เห็น
พี่คะ พี่คะ มีใครอยู่ไหมคะ
ค่ะ
พอรู้จักคนชื่อพี่แมนไหมคะ
พี่แมนไหนอีก พี่แมน
พอดีที่คุยงานไว้ ใช่ค่ะพอดีเขาส่ง location มาให้ตรงนี้แหละ
หนูนาเดินมาพี่นาเดินมา ตอนนี้พี่หนูนาออกมา
พี่แมน เจ้าของอย่ามาเงียบนะ
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่ามาตามหาพี่แมน
โอ้ไงดี
เขาบอกว่ามาตามหาพี่แมนค่ะ
พอดีคุยงานไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ก็น้องมันมาแล้วทำไงอะ
อ่ะ
มาในนามของบ่าวอามใช่ไหม
ใช่ค่ะส่ง location มาให้
มาทำไม
ก็มาฉลองวันเกิดให้คุณไง
โอ้ ย
คุณจะไปไหนมาเนี่ย
ทำไงดีวะ เกิดอะไรขึ้น
นาเริ่มไม่พอใจแล้วครับ
อ่ะจริงอ่ะจริง
น้ำเสียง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 น้ำเสียงแปลก
ตอนนี้พี่แมนคือถูกใจคนนี้มากนะครับพี่หนูนาพี่ดูดีโอ้ผมไม่อยากทำแบบนี้เลยแต่ FC ขอมาจริงๆนะพี่หนูนาผมขอโทษด้วยนะครับ แต่พี่แมนอะ ร้ายกาจมาก คือตอนนี้นะครับพี่หนูนาโกรธจริงนะครับเพื่อนๆ บ้านแตกแน่
ไปด้วยกันอุ้ยยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลยชื่อ
ๆชื่อกันฉีค่ะ
กันจิด้วยจบทำไม ก็น้องเขาออกจะน่ารักมา
จ้า
หนูมาดีค่ะ
น้องก็มาดีเนี่ยพี่โดนแตนตอดฝั่งเนี้ย วันเนี้ย เดี๋ยวดิ
จ้า
เจ็บไหม
ก็มีบวมๆนิดหน่อย
และ หน้ามึงตอแหลนะแมน ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับน้องนะเจ้าของอ่ะ
จริงๆเจ็บนิดหน่อยกันเลย
ไหนมันไม่มีเลยเนี่ย
โอ้โห รอยแตนมันต่อยกี่คำพอดู
แตนต่อนะลูกแต่ว่ามัน
โอ้ยจะมาตีทำไมเนี่ย
ไม่เจ็บขนาดนั้นเลย
มันบวมอยู่นะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยดูดิเป่าให้พี่หน่อย
เนี่ยเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดน
โอ้ เฮ้ยแต่พี่รู้สึกเมื่อยจังเลยอ่ะนวดให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้ไหม ตรงไหนคะ
วันนี้มันเจอพี่หนูนาไม่เป็นไรหรอกเรา
พี่หันมา
สบายมากเลยอ่ะ
ไกลอีกพี่ไกลอีก
โอ้หอมอ่ะ โอ้ยิ่งกว่าดอกไม้อีกนะกลิ่นน้องก็หอมมากเลย
เอาไว้ดมที่บ้านไหมล่ะ
อุ้ยมันก็จะดีนะ
พี่แมนทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็ไม่เห็นจะทำอะไรก็น้องเข้ามา
ทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ก็น้องเข้ามาเนี่ยแตนมาตอดพี่
วันนี้มันเกิดหนานะ มาจากไหนเนี่ย
นั่นไง ก็น้องเข้ามาไม่เป็นไรไปนัดจะมากินมันเกิด
เอางั้นพี่แมนก็กินมันเกิดกับน้องไปเลย
พี่ถือ ไม่เดี๋ยวไปซื้อหมูแล้วไปซื้อหมูกันไง
ไปนะไม่กินแล้ว
กินดิ เฮ้ย
เฮ้ยพี่หนูนะผมแกล้งเล่นพี่
เฮ้ยเขาหยอกเฉย
เอาพี่แมนชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าลงนะดูนะ
เอา พี่แมน
เฮ้ยกดจริง
เฮ้ยพี่แมนผมทำไงดีนะพี่
ดูนะเฮ้ยดูนะ
เฮ้ยพี่หนูนะผมขอโทษพี่
หมูกระทะน้องเลยของไม่ต้องมากินก็ด่าดก
คอนเทนต์คอนเทนต์
เออมันคือคอนเทนต์
พี่หนูนะคอนเทนต์ เพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อนผม
เออเพื่อนต่ออาม
เพื่อนผมคอนเทนต์ผม
เฮ้ย ขอโทษขอโทษ
เขาบอกเจ้าของแล้วนะว่าถ้าบอกว่าแกล้งอะไรนะจะแกล้งคืน
พี่แมน เราหลงกลพี่หนูนาเหรอ
แผนซ้อนแผนเฮ้ยเมื่อกี้พี่แมนใจเสียนะเขาน้ำตาขังเลยนะโกรธจริงโกรธจริงจริงๆด้วย
ไม่ กดจริง
โกรธจริงเพราะถึงได้ถึงตัวถ้าไม่งั้นไม่ขนาดนี้นะ
ใช่ น่า เฮ้ยกดจริง
จริงโกรธจริง
กดจริงนะพี่แมน
พี่นะ
แต่ว่าคนนี้สวยไหม
สวยน่ารักน้องเขาสวยมากจริงอันนี้ชมจากใจเลยนะชมจากใจเลยคือผิวน้องเขาสวยแล้วสวยมากตัวจริงสวยมากจริงๆจริงไหม
เอาดีๆลูกครึ่งอเมริกา จริง
มาเดี๋ยวพาพี่หนูนาไปทำความรู้จักดีกว่า หนูนาไม่โกรธจริงนะ
ไม่โกรธ
แหมเมื่อกี้พี่ร้องไห้ทำไม
แสดงเอาจริงๆก็ถามพี่แมนว่าบางจะแกล้งอะไรหรือ
โอ้ยเชื่อหรอ โอเคงั้น
ไปทำความรู้จักกับน้องเขา
เปล่า
ไป
น้องเขาเป็นลูกครึ่งอเมริกา
ไม่จบยังไม่จบ
ไปครับ
โอ้หน้าเสียเลยว่ะเมื่อกี้น่ะ พี่อะดิก็บอกอามอะ
แม่งโดนซ่อนแผนว่ะ
ทำไม
พี่หนาไม่ได้โกรธ เอาพี่หนูนามาคุยกันก่อนพี่ไม่ได้โกรธ
โอเคครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับผม
เอาพี่หนูนาเอาความจริงเอาความจริง
ก็ไม่โกรธไม่ได้โกรธ
แล้วพี่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ลองเลยนะ
เพราะพี่แสดงไง
แล้ว
โอ้แสดงเก่งนะล่ะ
อะไรนะฟาดสายชาร์จไปเกือบโดนตาพี่แมนอะ
เออเฮ้ยจริงจริงแต่ผมไม่ได้ถ่ายฉากนั้นไว้แต่นั่นเรื่องจริง
แม่บอกอาไม่ได้ถ่ายฉากนั้นมาจริงๆ
ไม่เสียดายอ่ะน่าจะถ่ายทันจะได้โดนจริงๆ
ขอบคุณมากๆสวยนะตัวจริงสวยมากเลย
เป็นเพื่อนสมัยเรียน
เออสวยสวยสวย
เฮ้ยแต่ลองนะตาแดงจริงนะเพราะว่าผมเคยเห็นคนโกรธจริงนะโกรธจริงหรือเปล่า
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
แต่ว่าผมมีข่าวร้ายจะบอก
อะไรอีก
ผมไม่ได้มานะ
อะไรอีกแหละจะไปซื้อหมูกระทะ
ผมมาเซอร์ ไพรส์พี่ไงผมไม่ได้มานะ
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่โกรธนะ
ไม่โกรธไม่โกรธโกรธไม่เป็น
อุ๊ย
จุ๊บจุ๊บทีได้ไหมถ้าเกิดไปกด
จุ๊บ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 
ไม่ให้น้องก็จุ๊บทีได้ไหม
จุ๊บจุ๊บ
เว้ยเกิน
สวยไหมสวยไหมผ่านไหม
สวยสวยสวยจริง
สวยมาก
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมก็แกล้งไม่สำเร็จนะครับพี่หนูนาโดนกลับแต่ผมน่าจะโกรธจริงนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
น้ำตาขัง
Subscribe ด้วยนะครับใครที่ขอมาผมจัดให้แล้วนะเห็นไหมล่ะเกือบเป็นเรื่องดูไว้
ชาร์จเกือบฟาดหน้าพี่แม่
พี่แมนเกือบตุยนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้กันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย